หรืออะไรคะลูกอ๋อนั่งลงเลย อัตโนมัติ โอ้โหอะไรเลย โอ้ยพ่อจ๋า แล้วหันหน้าหนีงอนแล้ว <laughs> เด็กน้อยงอนไม่ให้จับค่ะแม่แม่ สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันทั้งวัน มาแล้ว น้องนาง ใครอยากกินกล้วยบ้างพ่อแสนมารอแล้วพ่อแสนมารอแล้วงวงยาวมาก
อยู
น้องนางน้องนางอยากกินกล้วยหรืออะไรคะลูกอ๋อนั่งลงเลย
่ อ่ะร้องไงตัวเล็กไง
อัตโนมัติ โอ้โห
อะไรร้องไงอู้ร้อง
พ่อจ๋าไม่ต้องบอกไม่ต้องพูดอะไรเลย โอ้ยพ่อจ๋าโอ้ยหนูก็คิดถึงด้วยอ่ะ
เออ
งอนละงอนละหันหน้าหนีงอนละ <laughs> เด็กน้อยงอนไม่ให้จับค่ะแม่แม่ ขี้น้อยขี้น้อยมาก <laughs> พอดีน้องนิกกับตาอ้วนเพิ่งกลับมาจากหาคุณหมอค่ะแม่แม่หนูไม่สบายนะคะ เวียนหัว จิ้งจองก่อนได้กล้วยมาฝากน้องอ้วนด้วยคุณยายฝากไว้ให้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะป้อนผลไม้ที่คุณยายฝากมาให้ซื้อมาไว้แล้ว แต่ว่าไลฟ์สดไม่ไหวจริงๆค่ะแม่แม่หนูเวียนหัวปวดหัวมากเลยนะคะ คุณหมอก็บอกว่า
ช่วย
น่าจะกลับมาเป็นไมเกรนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็โอ้
อ่ะร้องก่อนร้องก่อนนะอู้ไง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 
กินยาจนเบลอหมดเลยค่ะแม่แม่ นะคะ ก็คิดถึงทุกๆท่านนะคะดูก็ใส่หัวดูก็ใส่หัว
ดึง
หิวแล้วพ่อจ๋าหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วโอ้ย
เสียงด้วย
ขอบคุณค่าด้วยลูกค่ะ
อุ้มด้วยอุ้มโอ้
ป่ะพ่อจ๋าไปป้อนตรงกลางพ่อแสนจะได้กินด้วยหนูพ่อแสนก็คอยเหมือนกัน
อุ้มไงอุ้มไงอุ้มไง
นะคะ แต่กล้วยมาฝากหนึ่งถุงก่อนนอนคิดถึงทุกๆท่านเลยนะคะ หนูไม่ได้ลงคลิปวิดีโอไม่ได้ไลฟ์สดเลยขออภัยมากๆเลยค่ะ แบบ ร่างกายไม่ไหวจริงๆนะคะแม่ๆ มันเหนื่อยมันล้ามากเลยนะคะ
จ้าก่อนจ้าสวย
ขอบคุณค่าด้วยลูกจ้านะคะ ดูพ่อแสนน้ำมัน ไหลอาบถึงคางเลยด้วยค่ะ แต่ก็ยังน่ารักนะคะ หลายๆท่านก็ว่าเอ๊ะพ่อแสนตกมันทำไมไม่เห็นดุร้ายไม่เห็นกระโดดใส่เหมือนเชือกอื่นเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ในทุกๆปีค่ะ แต่ว่าก็เข้าได้แค่ควานเท่านั้นนะคะ คนอื่นเข้าไม่ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวให้ดื่มน้ำก่อนไหม
แป๊บเดียว
10 หวีก็คือแป๊บเดียวนะคะ หมดแล้ว ดูเด็กน้อยคนนี้สิคะ ดูตาเขาด้วยแม่ๆ <laughs> เวลาได้กินของอร่อยก็จะประมาณนี้ ไม่เอาน้ำให้กินก่อนเหรอ อ๋อกินน้ำแล้ว โอเค เดี๋ยวจะเอายาให้ลูกๆกินนะคะ ในรอบก่อนนอน คืนนี้ไม่ค่อยหนาวค่ะแม่ๆ อากาศสบายๆนะคะ มันไม่ได้ถือว่าหนาวมากเนาะค่ะเนาะ สบายๆเลย นี่ก็ หญ้าที่เราไปตัดมาค่ะ พรุ่งนี้น้องนางก็ไปแสดงปกติ แต่ไม่แน่ใจว่าน้องนิกจะไปไลฟ์สดไหวไหมนะคะ แม่ๆ ยังไงก็เดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาหญ้าให้เด็กๆกินก่อนนอนก่อนค่ะ ได้กินกล้วยแล้วก็ได้กินหญ้าแบบเนี้ย จะกินหญ้าได้เยอะนะคะ เพราะว่าจะได้กินแบบว่า เขาเรียกว่ายังไงนะตาอ้วน รสหวานติดปากนะคะ พอรสหวานติดปากทีนี้ก็จะกินอาหารหลักได้เยอะนะคะ เอาหญ้าลงให้ก่อน นี่ ที่แรกหนูคิดว่าวันนี้จะหนาวนะคะแม่ๆ แต่ว่าไม่หนาวเลยค่ะ ไม่หนาวเท่าแบบเมื่อวานนะคะ เมื่อวานน่ะหนาวมากค่ะแม่ๆ หนาวแบบ อุ้ย หนาวสั่นเลยนะคะ สำหรับเมื่อวานน่ะ หนาวเย็นมากเลยค่ะ เดี๋ยวรอดูพ่อเอาหญ้ามาให้ก่อนนะคะ ก็หลายๆ ท่านก็น่าจะ เอ๊ะ น้องนิกไปทางไหนเนาะค่ะ แล้วหนูไม่สบายนะคะ แม่ๆ หนูเวียนหัว แล้วเมื่อคืนปวดหัวมาก ไปหาคุณหมอช่วงตี 2 เลยนะคะ ก็คุณหมอให้ยาไมเกรน จัดยาไมเกรนมาเลย เพราะว่าน้องนิกก็เคยเป็นไมเกรนมาก่อนด้วยนะคะ แม่ๆ นี่ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งไม่อยากเจอเลยนะคะ แม่ๆ แบบนี้ โอ้ ปวดหัวทรมานมากเลยนะคะ นี่ก็แบบกินยามาแล้วนะคะ แม่ๆ เพื่อที่จะได้มีแรงมาถ่ายคลิปนะคะ <laughs> ก็ให้คุณพ่อคุณแม่หายคิดถึงกันแบบนิดนึงก่อนเนาะค่ะ พรุ่งนี้มาว่ากันใหม่นะคะ ค่ำคืนนี้ก็หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆ ท่านนะคะ น้องอ้วนกับพ่อแสนสุขสบายดีค่ะ แม่ๆ มีแต่น้องนิกนี่แหละนะคะ ป่วยเลย <laughs> หนักเลยค่ะ ตั้งแต่ต้นปีเลยปีนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ การไม่มีโรคมีภัยคือลาภอันประเสริฐ นี้เรื่องจริงนะแม่ๆ ค่ะ เนาะ แต่เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆ ท่านค่ะ พรุ่งนี้พบกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องอ้วนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ